ใครบอกว่าอสังหาไปได้เนี่ยคนนั้นโกหกนะครับนี่คือทวีตเดือดจากคุณเศรษฐาทวีสินครับ ซี อี โอ ของแสนสิริอสังหาไทยจะเป็นไงต่อไปรัฐบาลจะช่วยอะไรได้ไหมหรือว่าจะแยกกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเศรษฐกิจการลงทุนและก็อสังหาริมทรัพย์และก็เรื่องของการเงินไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะเล่าถึงทวิตเดือดของคุณเศรษฐาทวีสินอันหนึ่งนะฮะที่เล่าให้ฟังว่าใครบอกอสังหาไปได้เนี่ยคนนั้นพูดไม่จริงแน่นอนนะครับแสนสิริโอนเยอะก็จริงแต่ว่าเพราะจัดโปรโมชั่นอยากได้เงินสดเพื่อเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ครับพร้อมทั้งพูดถึงรัฐบาลเนี่ยว่าให้ช่วยภาคอสังหาด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยรายเล็กรายใหญ่อาจจะต้องล้มตายกระทบกันหมดเลยครับซึ่งทวิตอันนี้เนี่ยสร้างความฮือฮาเป็น Talk of the Town ในวงการอสังหามากเลยนะครับไม่ใช่แค่อสังหาครับวงการลงทุนเองก็ต้องสะเทือนเช่นเดียวกันครับซึ่งก่อนที่ผมจะพูดถึงอสังหาไทยเนี่ยผมขอพูดถึงอสังหาทั่วโลกโดยเฉพาะอเมริกาก่อนนะครับเพราะมีรายงานจากทางบลูมเบิร์กเนี่ยบอกว่าภาคอสังหาเป็นภาคหนึ่งเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมากที่สุดอันหนึ่งเลยครับปัจจัยหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนครับอย่างเช่นเรื่องของไม่รู้ว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่ทำให้สัญญาเช่าที่เคยเช่าระยะยาวเนี่ยครับกลับลดสั้นลงสั้นลงแต่กลับกันนะครับเรื่องของภาระหนี้ผูกพันระยะยาวมันยังมีอยู่ไงคุณกู้ยาวคุณดอกเบี้ยระยะยาวแต่สัญญาคุณเป็นระยะสั้นในการปล่อยเช่าเนี่ยครับมันเกิดความไม่แน่นอนความเสี่ยงเกิดขึ้นในอสังหาครับยังไม่พอนะครับในตลาดของ Office Building เองเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปค่อนข้างสูงครับทำให้การเช่า Office Building ในเมืองกลับลดลงไปเช่นเดียวกันครับและสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของ e-commerce ต่างๆเนี่ยเติบโตกันมากมายทำให้พวกตลาด retail ต่างๆ commercial ที่เช่าเพื่อขายของต่างๆเนี่ยเฮ้ยเกิดถูก disrupt ด้วยเขาไม่รู้เลยว่ามันจะตายหรือเปล่ามันจะขายได้ดีกว่าเท่าเดิมหรือไม่นะครับทำให้การเช่าในภาคของการค้าขาย commercial เชิงพาณิชยกรรมเนี่ยโอ้โหต่างดิ่งหนักนะครับในอเมริกานะฮะและสุดท้ายเลยเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่าโควิดจะจบลงเมื่อไหร่อาจจะสามปีไหมสองปีห้าปีหรือแม้กระทั่งบางอุตสาหกรรม retail ต่างๆโดน disrupt เลยด้วยพวก Amazon ต่างๆด้วย e-commerce ต่างๆเนี่ยอาจจะกลับมาไม่ได้เลยครับและด้วยจากความไม่แน่นอนตรงนี้เนี่ยทำให้อสังหาเนี่ยราคาร่วงหนักครับคนต่างเทขายครับและนี่ไม่รวมในมุมของเอ่อผู้ที่ซื้อบ้านอยู่เองและมีประเด็นเรื่องของตกงานไม่มีรายจ่ายไม่มีเงินมาจ่ายค่าผ่อนแบงก์ผ่อนบ้านของตัวเองด้วยซ้ำครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้คนต้องปล่อยบ้านถูกยึดหรือทิ้งบ้านเป็นจำนวนมากในเวลาอันใกล้ต่อจากนี้ครับซึ่งหากดูในประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยครับประเทศไทยยังโชคดีกว่าในต่างประเทศอย่างในอเมริกาเองก็ตามที่ในส่วนของ commercial นะครับในส่วนของ Office Building หรือ Retail เนี่ยนะครับก็ไม่ได้กระทบเยอะเท่ากับอเมริกานะครับที่กระทบหนักจะเป็นพวกโรงแรมนะครับแล้วก็แนวพวกร้านค้าท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือภาคของการซื้อขายอสังหาหรือว่าภาคของแบบว่า คน developer ทำอสังหาเข้ามาขายนะครับ ซึ่งจากทวีตของคุณเศรษฐาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเอ้ยตลาดมันซึมจริงๆ และคนที่ทำคอนโดออกมาเนี่ยขายไม่ออกครับ ซึ่งหนึ่งวันต่อจากที่คุณเศรษฐาทวีตเนี่ยนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็มาบอกว่าจะไม่ปลดล็อก แอล ที วี นะครับ ยันไม่เป็นอุปสรรคต่อตลาดอสังหานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยในภาคอสังหาเข้าไปคุยกับทางนายกนะฮะว่าเออขอเหอะปลดล็อก แอล ที วี เหอะไม่งั้นอสังหาเองก็จะแย่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแรงซื้อจากต่างชาติเองก็หายไปถูกไหมฮะ แล้วไม่พอครับกำลังซื้อคนไทยเองก็แย่เลยนะครับ คนไทยก็แบบซื้อลำบากบวกกับมี แอล ที วี ก็คือเบรกความร้อนแรงของตลาดอสังหาครับ ซึ่งในทางแบงก์ชาติคงเห็นตัวเลขเรื่องของหนี้เสียหรือตัวเลขความร้อนแรงของอสังหาตั้งแต่เมื่อปีก่อนแล้วนะครับ ก็เลยเกิดมาตรการ แอล ที วี ขึ้นมาเพื่อเบรกความร้อนแรงนะฮะ และตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีท่าทีที่จะปรับหรือปลดล็อก แอล ที วี ครับ ซึ่งความจริงแล้วก่อนหน้านี้ทางแบงก์ชาติก็มีการปรับกฎเกณฑ์ แอล ที วี ให้ผ่อนปลนลงไปหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอต่อในภาคอสังหาที่จะกลับคืนมาได้ครับซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าการที่แบงก์ชาติไม่ปรับอย่างนี้เนี่ยก็ส่งผลเป็นลบต่ออสังหานะครับ คงจะฝืดแล้วก็จะไม่ฟื้นไปอีกพักหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมก็ต้องขอให้คุณเข้าใจภาพของแบงก์ชาติก่อนนะครับ แบงก์ชาติเนี่ยมีหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินของประเทศไทยนะครับ ซึ่งไทยเองก็เป็นมีภาคการเงินและกันเนาะที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ เมื่อเทียบกับปี สี่สิบ แล้วเนี่ยโอ้โหตัวเลขต่างๆเนี่ยดูเข้มแข็งกว่าตอนนั้นเยอะเลยนะครับ แต่ตัวที่แข็งแกร่งเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความระแวดระวังหรือความ conservative ในระบบการเงินนั่นเองนะครับ นั่นคือเรื่องของการไม่ปล่อยกู้เยอะ ควบคุมหนี้เสีย ควบคุมการ default หรือการแบบว่าผิดนัดชำระอะไรพวกนี้ครับ และนั่นรวมถึงการเบรกความร้อนแรงในเรื่องของ แอล ที วี ด้วยครับ ซึ่งนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แล้วก็เป็นการต้องเลือกนะครับ ถ้ายื่นมือช่วยอสังหาเยอะเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ภาคการเงินทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยเสี่ยงด้วยนะครับ และถ้าอสังหาเนี่ยมันมาดึงภาคการเงินให้มีความเสี่ยงมากขึ้น หรือไม่ทำให้ภาคการเงินล้มไปเลยเนี่ยนะครับ อันนี้กระทบหนักจริงๆ เหมือนตอนที่ปี สี่สิบ ที่ภาคการเงินพัง แบงก์พัง หนี้เสียสูง ค่าเงินบาทลอยตัวเนี่ย ดอกเบี้ยขึ้นปรี๊ดสูงเนี่ยนะครับ มันกระทบไปกับทั้งหมดเลยนะครับ ให้เห็นภาพก็คือว่าในภาคการเงินเนี่ยนะครับ มันกำลังแบบมันเป็นรากฐานของทุกธุรกิจในประเทศไทย ถ้าภาคการเงินพังอันอื่นเละเทะ คนที่มีแบบมีเงินกู้ซึ่งมีกันทุกที่เลยครับ ถ้าดอกเบี้ยมันพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเนี่ยจากการพังของภาคการเงินเนี่ยทุกคนกระทบหนักหมด พอเห็นภาพใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองในมุมของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในภาคของอสังหาเองก็ค่อนข้าง เออน่าเห็นใจเหมือนกัน ก็เพราะว่าเขาเองเนี่ยถูกถูกเบรกความร้อนแรงถูกไหมฮะ แล้วบางคนที่ผันตัวเร็วหรือว่าเคลื่อนไหวเร็วอย่างเช่น อย่างแสนสิริเองเนี่ยที่บอกว่าทำโปรโมชั่นอย่างรุนแรงเนี่ยเพื่อเก็บเงินสดก่อนเนี่ยผมจำได้เลยครับตอนที่คุณเศรษฐาออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ายอมขาดทุนนะเออยอมขาดทุนนะแต่ที่ยอมขาดทุนเพื่อจะเอาเงินมาเป็น cash flow ก่อน ซึ่งเขามีเงินสดในบัญชีกว่า หนึ่งห มื่นสองพัน ล้านบาทนะครับ และนั่นเนี่ยคือเจ้าใหญ่ครับที่เขาสามารถลดโปรโมชั่นลดราคาแล้วก็เอาเงินสดหรือว่าซึมซับ demand ล็อตแรกออกไปได้ แต่คำถามคือว่าแล้วเจ้าเล็กๆแหละครับที่หนึ่งคือต้นทุนสูงกว่ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับมีดอกเบี้ยที่แพงกว่าทุกอย่างมันแย่กว่าหมดเลยเช่นที่ดินเองก็อยู่ทำเลที่ไม่ดีกว่าเมื่อเทียบกับสัตว์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับการที่เขาจะขายหรือไม่ขายลดราคาเนี่ยเผลอๆขายยากครับลดราคายังขายยากเลยประกอบกับมีภาระเรื่องดอกเบี้ยที่ต้องรันถูกไหมฮะประกอบกับมีค่านู่นนี่ที่ต้องจ่ายไปนะครับดังนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาถึงบอกในทวิตนะครับว่าหากรัฐบาลไม่ช่วยเนี่ยจะมีรายเล็กหรือรายใหญ่เนี่ยต้องล้มตายครับแล้วพอรายเล็กล้มเนี่ยมันเกิดเป็น domino effect ครับตลาดอสังหามันจะแบบราคาร่วงระนาวแล้วเป็นโดมิโนแบบเหมือนปี สี่สิบเนี่ยที่คนต่างเทต่าง panic เรื่องราคาลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะตายมันจะเล็กกันหมดนะครับสิ่งนี้ที่ซ่อนอยู่ของคำคำนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือบทที่พูดบอกว่าแสนสิริอยากได้เงินสดเยอะในการรับมือกับ worst case scenario นะครับหรือว่าจะเก็บเงินสดเพื่อรองรับแรงกระแทกที่อาจจะมาได้เร็วๆนี้เนี่ยนะครับก็จะบอกอะไรฮะก็จะบอกไหมว่าสิ่งที่กำลังรออยู่เนี่ยมันอาจจะยังไม่มาครับหรือสิ่งที่เป็นคลื่นลูกที่มันแรงกว่านี้เนี่ยมันยังไม่มาเลยครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหยังไม่มายังจุกยังเจ็บขนาดนี้และถ้ามันมาล่ะเออคือทางคุณเศรษฐาก็เตรียมรับกับแรงกระแทกนั้นเอาไว้แล้วนะครับซึ่งทวีตอันนี้ก็ค่อนข้างเดือดนะครับแล้วก็ค่อนข้างกล้าหาญมากที่พูดอะไรแบบนี้สำหรับผมนะซึ่งมันทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเองเศรษฐกิจเองมันกำลังเผชิญหน้ากับอะไรตอนนี้ยังไม่ได้จุดต่ำสุดอย่างที่เห็นอย่างแน่นอนนะครับยังมีอะไรที่กำลังรออยู่ด้วยซ้ำนะครับแต่สำหรับผมเองอยากให้เข้าใจทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งแบงก์ชาติเองหรือฝั่งอสังหาเองทุกคนเนี่ยต่างหนักหมดและอสังหาเป็นภาคหนึ่งนะครับที่รับผลกระทบจากโควิดหนักต้นๆเหมือนกันครับซึ่งทางภาคการเงินเองเนี่ยจะบอกว่าเขาไม่ช่วยหรือว่าเขาไม่ได้ผ่อนปรนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้เหมือนกันเพราะว่า ถ้ามันทำให้ภาคเงินอ่อนแอเนี่ยถ้ามันพลาดเมื่อไหร่เนี่ยถ้ามัน take risk หรือรับความเสี่ยงมากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย เออทั้งประเทศมันจะโดนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทำเลยหรือว่าจะปล่อยเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ มันผมก็พูดยากนะครับแต่มันเป็นหน้าตาแบบนั้นครับหลายคนคงเคยเห็นเรื่องของ soft loan ถูกไหมครับทางรัฐบาลอัดฉีดขึ้นมาเพื่อจะแจกเพิ่มสภาพคล่องให้กับหลากหลายบริษัทหรือ เอส เอ็ม อี ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ soft loan เองเนี่ยก็ยังไม่สามารถปล่อยนะฮะให้ เอส เอ็ม อี ได้ครบตามงบประมาณที่กำหนดนะครับก็เนื่องด้วยเรื่องแบงก์เองเนี่ยก็ไม่กล้าปล่อยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เครดิตไม่ค่อยดีนะครับหลังจากเกิดโควิดเองมันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเบี้ยวหนี้มากขึ้นแบงก์เองก็มีความกลัวเกิดหนี้เสียเหมือนกันเขาก็เลยไม่ได้ปล่อยนะครับคุณจะเริ่มเห็นภาพว่าตอนนี้ภาค เอส เอ็ม อี เนี่ยหรือภาคอสังหาเองอ่ะพูดถึงอสังหาก็ได้นะครับต้องการเงินไปหมุนหรือต้องการการช่วยเหลือเนี่ยแต่ภาคการเงินเองเนี่ยก็มีความที่แบบ ระมัดระวัง conservative เหมือนกันคือจะปล่อยสุดตัว เออช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ถ้าพลาดขึ้นมา ล่มหมดเลยมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับซึ่งมันเป็นจุดวัดใจเหมือนกันนะคือคือผมเข้าใจทั้งสองฝั่งมันวัดใจอ่ะมันไม่มีทางที่มันถูกต้องอ่ะแต่คุณก็ต้องเลือกในทางที่แย่ทั้งคู่นะครับและจุดที่เป็นไคลแม็กซ์จุดที่น่าสนใจนั่นคือหลังจากนี้ครับในภาคอสังหานะครับนั่นคือการหมดเวลานะครับการพักหนี้นะครับรวมถึงกับว่าของที่เป็นมือสองเนี่ยจะมีคนที่แบบ เอ็น พี แอล โดนยึดทรัพย์หรือแม้กระทั่งขายต่อลำบากเนี่ยเพราะว่าราคามันก็ร่วงค่อนข้างเยอะคนเองก็กู้ซื้อไม่ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับในช่วง quarter สามหรือ quarter สี่ต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในภาคอสังหาด้วยอย่างที่คุณเศรษฐาทวีสินเขาก็ได้พูดถึงว่าจะมี worst case scenario เกิดขึ้นหรือเปล่าในเร็วๆนี้นะครับและสุดท้ายครับเราไม่รู้จริงว่าโควิดเนี่ยจะจบถึงเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่า demand ต่างชาติจะเข้ามาไหมหรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าทางแบงก์ชาติจะอัดฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงบ้างครับและถ้ายื้อกันยาวๆแบบนี้เนี่ยเป็นปีนี้อ่ะปีหน้าอ่ะสองปีสามปีหรือห้าปีเนี่ยภาคอสังหาเนี่ย demand หดไปแล้วเนี่ยนะครับตัวเล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเอ่อล้มเหมือนกันนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.